รถมาเขาก็ปีนไหม
สวัสดีครับพี่น้อง
ปีนไหม
วันนี้เฮามาฮอดเป้าหมายแล้วพี่น้อง
ปีนเนาะ
ปีนไม่อยู่เฉยๆไม่
ปีนใช่ไหม
แม่
อยู่เฉย
อืมนั่งรถไม่ได้แล้ว
อันนี้บอกเมนูพี่น้องหน่อยเพราะไม่รู้จัก
ๆยำหอยแครงค่ะ
อันนี้ยำหอยแครงค่ะ
ยำไหม ครับผม
ยำสามไข่
ยำสามไข่
อันนี้ คือไข่ปลาเรียวเซียว
โอ
ไข่แมงดาน้องมนชอบ
้ น่า
ไข่เบาเพชร
อันนี้ไข่ไข่ปูจากปูม้า
<laughs> โอ้ครับต้องถาม
อันนี้ยำผักกูดปูแกะ
อีกครับ อ๋อครับ
ยำวุ้นเส้นยำแซลมอน
ครับ
ไก่
อันนี้ไก่ทอดบอกเป็นบอกอีกแล้ว
นี่น้องเพชร น้องเพชร
วันนี้เรามาที่ร้านน็อตโตจันทบุรี
นี่ไง
น้องเพชร
โอ
น้องเพชรเดี๋ยวพี่จะเปิดแอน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 
ครับ
ปูไข่ดองน้ำปลา
ปูไข่ดองน้ำปลากวนนะคะ
โอ้โหพี่น้องมึงดูพี่น้อง
น้องตูน
<laughs> คิดถึงน้องตูนเนาะ
<laughs> อยากกินไหม
เออ
นี่ยกให้น้องเพชรคนเดียวเลยอันนี้
พี่น้อง ครับโอ้ยกินด้วยกันนะครับ อันนี้คือพี่กิ๊กพี่สาวคนสวยของเราด้วยครับเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ
ครับอันนี้คือย่าคนงามกำลังถ่ายคลิปอยู่
คนงามสวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกเรานะข้างคกหน้าลายแบบนี้
นี่อย่ามาว่าน้องสาวฉันนะ
<laughs> หายาก ครับก็ยอครับอัน
ว่าน้องสาวฉันนะ
มาหน้าน้อยคนงาม อันนั้นคือร้านเพิ่นแต่เพิ่นอยากเยียก พอเป็นไรไทยกินเราตั้งกล้องไปทางคุณเลยเด้อพี่น้องเห็นวิธีการทำงานของน้องน็อตโตะนำเด้อครับเด้อเอาพี่น้องแบบสบายๆไปเลยครับมาพี่น้องมากินแซ่บๆ
สวัสดีค่ะช่องย่าตา
พี่กิ๊กมานั่งกับหนูพี่กิ๊กมานั่งตรงนี้
ยั่ว อ่าสวัสดีครับ
ให้ย่านั่งทางนู้น
<laughs> ยวนนั่น
ย่าเดี๋ยว
อันนี้ยังก็ร้าน
มาค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ
อยุไทยกับยุจันทบุรีร้าน
สวัสดีค่ะ
ยำน็อตโตะปากบานเด้อพี่น้อง
ร้านน็อตโตยำปากบานค่ะอยู่อำเภอท่าใหม่ค่ะ
เออ
ชื่อร้านเขานะคะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ครับมาพี่น้องมา
กินกินกิน
ตรงนี้
อันนี้ไข่อะไรนะ
พี่กิ๊กจัดให้เว้าเพชรพี่น้องครับของแท้มาเด้อน้องตุ่นน้องตุ่นมา
สวัสดีค่ะ สาว เอฟ ซีทุกคน
มานา มานาทิ้งจานไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าเอาอันนี้ก็ได้ลูกป้าไปไม่มีจานเลยเดี๋ยวนะ
แซ่บๆกันเด้ อ
เอาไหมอันนี้ให้ลูกไปนี่
ไม่เห็นชื่นใจ
มาตั้งตรงนี้เลย
แม่จะไม่แซ่บกว่าตอนนี้ละ
มานา
เอาตามสบายครับพี่น้องมาเลยครับ
อย่าทิ้งจานสิลูกป้าจะได้แม่ไม่มีจานกินละ
มาง่ายๆสบายๆเลยนะครับ
เอาพ่อพ่อ ตั้งนู้นเอาไว้ใกล้ๆพี่กิ๊ก
สาวเอฟซีทุกคน
ย่าขอขอกระเป๋าหน่อยเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวพี่จะใส่ใส่
แหมบ่าวเพชรกับคนนั้นกินแบบบ้านๆ
เดี๋ยวนะคะ
นานๆถึงได้มาเปิดหูเปิดตาได้กินอยู่ดี
เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อน
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณป้าโมค่
คร
ขอบคุณ
ับ
ะ
มากๆด้วยค่ะ
มือนี้ป้าโมจัด
<laughs>
เมนูต้อนรับน้องมนน้องมานาเอ่อน้องเพชรแล้วก็คุณย่านะคะขอบคุณป้าโมค่
หลายค่ะ
ค่
ะ
ครับ
ะ
ไว้พี่สาวรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับผม
ใช่
ให้ร่ำให้รวย
แหมบ่าวเพชรจะกินจังไหนล่ะ
สวยวันสวยคืน
นั่นไงจาน
นี่ไงช้อนอ่ะอ๋อจานเออ
สุขภาพแข็งแรงเด้ อ ขอบคุณมากๆค่ะ
พ่อพ่อเอาออกจากอันนั้นดิ
ไม่
มันมีจานรองอยู่แล้วค่ะพ่อ
ใช่ใช่เอาจานนั้นก็ได้
อ๋อ มันก็มันนอกพี่น้อง
โอ๊ยตายตาย
เอาย่า ย่าเอาเป๊ปซี่เนาะ
<laughs>
เห็นนะ มานาจะลำเพลินแล้ว มานาง่วงนอนไหมลูก <laughs> จะให้มานานอน
อืมอันนั้นพี่น้อง ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเหนียวแบบว่า
เดี๋ยวป้าพาไปเที่ยวเอ้ยเดี๋ยวป้าพาป้าพาไปเดินเล่นเนาะลูกเนาะ
แบบ หอมๆเลยนะ
รู้สึกเลยนะ มันไปนู่นบนถุงเปล่าของกิน
ป้าพาไปเดินเล่น
รักเขามาก
อ่าที่กินพากันกินหมดมาเนาะมัน
ได้ค่ะป้าอาย่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมนต์นะเดี๋ยวตักให้น้ำมนต์ มานาทิ้งหลอดไปแล้วเหรอลูก
จิ้ม
มาทิ้งหลอดไปแล้วเหรอ อันนี้แก้วหนูลูกมานาทิ้งหลอดไปหมดแล้วเนาะย่าไม่ต้องเอาหลอดก็ได้เนาะ
เด้อพี่น้อง
มานาทิ้งไปแล้ว <laughs> มานาจอมทำลายไปแล้ว
นี่อะ
มานาจอมทำลายละ
โยนอย่างเดียว
เด็กก็จะเอาอะไรกับเด็กวะ หมายถึงอะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
งงอะ เออลืมไปถ่ายอยู่ เก็บโทรศัพท์ก่อน
อืมไข่ปูอันนี้เนาะ
ไข่ไข่กุ้งค่ะ
บอก
จ้ะ
ยากก็บ่รู้ว่าไข่กุ้งไข่ปู
พี่น้อง โอ้ยขอบคุณวุฒิสนับสนุนหลักเลยพี่น้อง
อืมเพิ่น เสพเลยลูกเด้อ
ว่าไปขออนุญาตดูดเลยเลย อืม ผมงานต้องที่มึงอันนี้บ่
อร่อยนะน่ะลองชิมแล้วมันมันมันอ่ะ
เอออร่อยมากครับ อ่าเสียบ ต้องขอจำเลย
มาเร็วๆถ่ายรูปเร็ว
อืม
มานามานา
มัน มันน้อย
มานามองลูกมองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามวินะ กล้องพี่หน้าหนูไม่ลายหรอก
กล้องหลอกลวง
กล้องหลอกลวงกล้องตอแหล
พี่น้อง
ตอแหล กิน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 
กินค่ะ
ยำสามไข่
สุดยอดเลย
น้องเพชรเหมาคนเดียวเลยนะจ๊ะ
<laughs>
น้องตูน
ว่า
เสียใจด้วยนะจ๊ะน้องตูน
แล้ว คิดว่าน้องตุ่นนะ <laughs> เรียกว่า
น้องเพชรกินคนเดียวแล้วนะไอเรียกว่าอะไร น้ำปู
เหมาเลย
ไข่ดองน้ำปลา
ไข่ดองน้ำปลากวน
ครับ อ่าสุดยอด
นั่นแหละเออหนูเล่นไปนะของหนู
อันนี้ของแม่เด้อเบิ่งบ่ ตักเอาเด้อของแม่
นี่แหละ
เดี๋ยวมานาก็เล่นนั่นอีกเนาะขอจานใหม่ไว้ตรงหนูมานาก็นั่นอีกเนาะ
ใช่
อืม แม่ตุ่น น้องตุ่นทำไมน้องตุ่นไม่มาหาพี่
<laughs>
นี่ดู หนูบอกหนูอยากกินไม่ใช่เหรอทำไมไม่มา อ้าวห้องแยกกันถ่ายเหรอคะได้ถ่ายอยู่เหรอ ใช้ได้ไหม
แซ่บมาก อ่ะพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอามันจะเล่นอีกมันเล่นตรงนี้ไม่เอา
พี่น้องเบื้องอันนี้ครับผม ขนาดอันนี้คือ ปูไข่ดองน้ำปลาเลยพี่น้อง
เออนี่แม่เอาให้
มีขวดลงท้ายน้ำเหมือนพี่กิ๊กบอก
อะไรนะ
อันปูไข่ดองน้ำปลากวนเนาะพี่กิ๊กบอกบอกกิน
ดูตามเมนูเขาอะ
ครับ
อร่อยทุกเมนู
ข้าวเหนียว
ทุกอย่างน้ำนี่เขาแซ่บเลยอ่ะ
แล้วนี่เหรอ
ครับน้ำเนี่ย
มันคือน้ำปลากวน
เออขนาดน้ำปลาเป็นแบบ
เค็มไหมอ่ะ
ไม่จริงๆอร่อยครับ
หวานไงน้ำปลากวนไง
ขนาดน้ำยังอร่อยเลย
เนาะ
ครับ บาเวต บ่เก่งใจด้วยพี่น้องขออนุญาตด้วยครับเด้อ โอ้ยกินกับบ่ค่อยเก่งแบบนี้ เฮ้ยกินข้าวเหนียวเอาไปเลยครับ น้องเมนูของน้องมนต์ ดูสิ
ขอเชิญชวนแก๊งนางฟ้ามาทานกับพวกเรานะคะแก๊งนางฟ้าคนสวย
ทุกผู้ทุกคน
อืม
เนาะ
แบบเนาะ
แซ่บครับ
มนของมันวาง
เออ
พ่อก็รีบกินสิพ่อรีบกินพ่อจะกินช้า
เอาลูกใช่ไหม แล้วฝากลูกกับลูก
ใช่ มานานควรเนี่ยมันกินไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
อืม
เขาจะลงเดินนะ
โดนไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวไปรื้อของเขาหมดอ่ะพังหมดแถวนี้
อืม มางาจอมทำลายล้าง ย่าแต่งตัวสวยมากเลยค่ะวันเนี้ย สวยดูย่าแต่ง
ตื่นเต้นเนี่ยย่าตื่นเต้นนะ
ย่าตื่นเต้นย่าดีใจไหม
ดีใจตื่นถึงตีห้า
ย่าตื่นแต่ตีห้าทุกคน อ้าวไม่เห็นน้องเพชรอ่ะ
เตรียมเตรียมว่าจะไปเที่ยว
เห็นครับเห็นแล้ว
มันโผล่หน้ามา
ครับ
ตัดผมทรงใหม่เพื่อมาจันทบุรี
เพื่อว่า
พ่อเอาจานแม่มันเนี่ย
เตรียมเตรียมแต่งตัวมาจันทบุรีโดยเฉพาะ
จานกับพ่อนะเอามา เอาไก่มัน
อยากให้มันดูดีมาหาพี่สาวเรื่องเที่ยว
ไก่เขาก็อร่อย
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรนะ
น้ำแข็งใช่ไหมเขาฟรีซไว้เนาะ
ผมก็กินเลย ทำไม่เอามากเลย ว่าพ่อตากินนี่เลย เดี๋ยวขอคำไทย
นั่งดีอะพี่
ล้างมือ
ไปกับพ่อลูก
ไม่พอห้องน้ำ
อืมเดี๋ยวผมล้างมือ
เต็มโต๊ะ แก๊งนางฟ้าทุกคนพี่ได้กอดน้องมนแล้วนะคะ ได้กอดย่าด้วยได้กอดน้องมานาด้วย
มาแซ่บๆนะกันเด้อแกงนางฟ้าสาวนางฟ้าทุกคน
ฝากพี่กอดน้องมนฝากพี่กอดน้องมานาใช่ไหมแล้วก็ฝากน้องมนกอดพี่ใช่ไหมเราได้กอดกันแล้ว
วันนี้เป็นวันของเรา
ใช่ เจอน้องมนครั้งแรกที่นี่
ครั้งที่สองเนี่ย
มารำลึกความหลัง
ก็ลงเฟซนะ
น้ำจิ้มแบบ ย่าอันน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่
แซ่บ
นี่เนี่ยกินโอ้ยเวลานี้แต่มัน
อร่อยไหมคะ
ลูกแก้วมาเที่ยวกับย่ามากินกับย่าเด้อลูกเด้อ อาศัยใจดีด้วยมามาทุกคน
เออให้แม่กินอย่าง สบายใจเลย แค่นี้ไหม ปลาไข่บัว ย่าอ่ะไอผักกูดปูแกะ นี่เนื้อปูทั้งนั้นเลย
นี่อะไรเนี่ย
ผักกูดอันนี้ปูค่ะ ผักกูดปูแกะ
พูดปูแกะ
ใช่ นี่คือผักกูดเขาใส่ น้ำพริกเผา
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกเมนูเนาะ
ใช่แซ่บค่ะ
แซ่บทุกคน
น้องตุ่นพลาดแล้วน้องตุ่นไม่ยอมมา
ชวนแล้วไม่มาแกะปลา
อืมแกะปลา น้ำจิ้มไก่ยังอร่อยเลย ย่าประดับ เอามานาเขาไม่ไม่กวนเนาะ ก็คนตามภาษาเด็กแหละ เอาลูกพี่ก็เหมือนกันต้องผัดกันกินอย่างเงี้ย เพราะเด็กผู้ชายเดี๋ยวเริ่มกว่าอีก
โอ้หน้าตาหน้าตาโอ้โหโอ้โห เยิ้มเลยเนาะ
หลับมาป่ะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่เหรอ
อุ้ยอร่อยค่ะทุกคน วันนี้ลาบปากไม่เป็นของอร่อย
ของดีๆแซ่บ
ขอบคุณป้าโมนะคะป้าโมจัดให้
ใช่
ป้าโม แม่โมของน้องมนนะคะ <laughs> แม่โมของน้องมนจัดให้ ป้าป้าโมแล้วป้าโมบอกว่า
อันนี้ก็แม่
ข้าวเหนียว
อืม
ป้าโมที่ไม่กล้ามาก็
น้องกินมันก็น่าแซ่บๆเนาะฝีมือดีเนาะ
ๆอืม
เก่งมากเลย
อร่อยนะใครยำก็แล้วแต่
อืม
อืมยำผักกูด
ยำเหมือนกัน
ปู
ฝีมือ
ครับ
ไม่ใช่คนเดียวยำนะ
อืม
ถ้าอยากใครยำก็ฝีมือนี้ เหมือนเขาไอ้นี่มาเนาะ
สูตรของเขาจะเป็นสูตร
ใช่อร่อยไหมคะย่า
อร่อย
โอเคขอบคุณย่าชอบ
ปูม้ากินในนั้นอ่ะ สดๆ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปทำนี้นะแม่เนาะ
ยาว
ยาว
ไอ้เบิ่งในช่องงาหลังไม้พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ขอบคุณผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง
ขอบคุณป้าโมค่ะ
เนี่ยแล้วก็ เอฟ ซีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ดูมานะ <laughs>